Good morning, everyone. Welcome to English subject class with Teacher พิมพ์ค่ะอ่านักเรียนคะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ บทเรียนของเรานะก็ยัง อยู่กันในบทเรียนเดิมอ่าแต่ว่าเนื้อหานะคะ วันนี้จะเปลี่ยนแปลงไป แล้วเรามาลองดูกันสิคะว่าเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบทเรียนของเรานะ เนื้อหาก็คือในหัวข้อเรื่อง Have you ever Have you ever นะคะ Have you ever นักเรียนเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการเรียนมาแล้วในเรื่องของการใช้คำว่า ever หรือ never จาก teacher ใช่ไหมคะอ่าพอคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างในรูปแบบของประโยคคำถามกันคือ have you ever นะคะ ถ้าจำได้ ever ก็คือเคยใช่ไหมล่ะคะอ่าอันนั้นในประโยคที่ว่า have you ever ก็คือคุณเคยจุดจุดจุดหรือเปล่า คุณเคยจุดจุดไหมนะคะ หรือคุณเคยจุดจุดหรือไม่นะคะอ่าซึ่งอันนี้ค่ะ โครงสร้างแบบนี้นะคะ ก็จะไปสอดคล้องกับ present perfect tense นะคะ โดยที่จะมีโครงสร้างเลยก็คือ have you ever แล้วตามด้วย verb สามนะคะ เอไอ verb สามที่ครูพิมพูดถึงนี่มันคืออะไร มันก็คือ past participle นั่นเองนะคะอ่าคราวนี้มีเรื่องของ verb สามเข้ามาหรือ past participle ก็ต้องย้อนค่ะ ย้อนกลับไปที่ว่า นักเรียนจะต้องเรียนรู้กริยาสามช่องใช่ไหมคะ กริยาสามช่องเนาะ โดยที่ช่องที่หนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะหมายถึงพวกอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จะหมายถึงเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะคะ จะใช้สำหรับพวก present tense ทั้งหลายเลยจะอยู่ในช่องที่หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นช่องที่สองนะคะ ช่องที่สองจะเป็น past form เนาะ ก็จะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นอดีตหรือในรูปแบบของ past tense นะคะ คราวนี้เป็น verb ที่สามค่ะ verb ที่สามเราจะเรียกว่า past participle เนาะ ก็คือจะใช้ร่วมกับ present perfect ทั้งหลายอะไรที่เป็น perfect tense นะคะ ก็จะใช้ที่ verb สามค่ะ โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวครูพิมพ์เนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะ บางคำศัพท์นะในกริยาสามช่องนะคะ ที่นักเรียนควรจะทราบเอาไว้นะ โดยอันนี้นะคะวันนี้ก็จะมีทั้งหมด หก คำที่อยากให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้เอาไว้จริงๆเนี่ยในระดับชั้นป ห้า เนี่ยต้องได้เป็นร้อยคำแล้วนะคะ ที่จะเรียนรู้แต่ว่าวันนี้ครูพิมพ์ลอง uh, give example นะเป็น some vocabularies ให้นักเรียนนะคะอ่าโดยเริ่มที่คำที่หนึ่งค่ะ ก็คือคำว่า be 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 ก็คือ verb to be ใช่ไหมคะ ที่นักเรียนทราบกันแล้ว ก็จะมี is am แล้วก็ are ใช่แล้วค่ะ โดยที่เราจะใช้ verb หนึ่งนะคะเนี่ย โดยเลือกใช้ be ได้โดยใช้ is am หรือ are ถูกไหมคะ ต่อมาค่ะเมื่อรูปร่างมันเป็นอดีต tense ของมันเนี่ยบอกถึงกาลเวลาที่เกิดขึ้นไปแล้วจบไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็น was กับ were อ่าและสุดท้ายค่ะ verb ช่องที่ สาม หรือ past participle ที่วันนี้เราจะเรียนกันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า been ค่ะอืมในปกตินะคะนักเรียนที่เราจะทราบกันก็คือว่า verb ช่องที่ สอง หรืออะไรที่เป็น past tense เนี่ยเขาจะเติม ed ใช่ไหมคะอืมแบบนี้ค่ะมันจะเป็น regular form ก็คือว่าเอ่อเป็นตามหลักการก็คือการเติม ed เราจะทำให้กริยานั้นๆเนี่ยเปลี่ยน tense ไปเปลี่ยนกาลเวลาไป แต่แบบที่มันเปลี่ยนรูปร่างแบบนี้เขาเรียกว่า irregular form นะคะ ก็คือรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะ อย่างในนี้ค่ะคำที่สองก็คือคำว่า eat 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 นี่ก็คือทานใช่ไหมคะอ่าถ้าเกิดเป็นอดีตทานแล้วก็จะต้องเป็น ate ate แต่ถ้าเป็น verb ช่องที่สามค่ะ eaten eaten อ่าเวลาที่เราท่องเนาะนักเรียนหลายๆคนน่าจะเคยได้ท่อง eat ate eaten อะไรแบบนี้นะคะถัดมาที่คำที่สามกันค่ะ drive drive อืม drive ก็แปลว่าขับใช่ไหมคะ drive a car อะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเคยขับหรือเออไม่ใช่แบบว่าขับไปแล้ว เรื่องราวนี้จบไปแล้วนะคะ เป็นอดีตก็คือ drove drove อืมสังเกตดูใช่ไหมมีการเปลี่ยนแปลงสระใช่ไหมคะ จาก i เป็น o และสุดท้ายค่ะเป็น verb ช่องที่สาม driven driven มากันที่คำศัพท์ตัวที่สี่ค่ะ make make อ่าแปลว่าทำใช่ไหมคะ make made made อ่าคราวนี้ค่ะ ลองสังเกตดู verb สองกับ verb สามเขียนเหมือนกันและออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ made m a d e made นะคะ ถัดมาที่คำที่ ห้า ค่ะ swim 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 ก็คือว่ายน้ำใช่ไหมคะ ว่ายไปแล้วเมื่อวานอ่ะว่ายไปแล้วนะคะ จบแล้ว swam swam I swam yesterday I swam yesterday อ่า ก็คือฉันว่ายน้ำไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ว่ายอยู่ไหมไม่ว่ายแล้วนะคะ แล้วก็คำที่สามค่ะ ก็คือเป็น past participle เนาะ swum swum อืม swum นะคะคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ write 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 ที่แปลว่าเขียนนะคะ แต่ว่าพอเป็นช่องที่สองก็คือ wrote wrote และ verb ที่สามนะคะ written written write wrote written write wrote written อ่าประมาณนี้นะคะ นักเรียนมีมี หกคำที่ควรจะรู้แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องใช้ หกคำนี้ให้ถูกต้องเลยนะคะอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ Have you ever อะไรกันดี Have you ever ค่ะ เป็นคำถามที่เรียกว่าเป็น yes no question ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีกริยาช่วยมานำข้างหน้าใช่ไหมอันนี้ verb to have นำอยู่ข้างหน้า คราวนี้นักเรียนก็จะมีการเลือกตอบได้สองอย่างก็คือ เคยไม่เคยใช่ไหมใช่ไม่ใช่ถูกไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ ถ้าเกิดใช่ก็แน่นอนต้องเป็น yes อยู่แล้ว แต่ต้องตอบให้สอดคล้องกับคำถามด้วย คำถามถาม have you ถามเธอ ถามเธอ ถาม you ก็คือตอบ I ตอบฉันใช่ไหมคะ Yes I have Yes I have นะคะ อันนี้ก็คือตอบสั้นๆว่า อ๋อ ฉันเคยทำจ้า หรือสามารถตอบโดยพูดว่า yes I have แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราเคยทำก็คือเป็นการยกคำถามของเขามานั่นเองนะคะ เช่นคำถามของพิมพ์บอกว่า Have you ever eaten crocodile? Have you ever eaten crocodile? คืออะไรเอ่ย เธอเคยทานเนื้อจระเข้หรือเปล่า เธอเคยทานจระเข้หรือเปล่าใช่ไหม เคย Yes I have แค่นี้จบ หรือจะสามารถตอบเป็นประโยคแบบยาวๆได้เลยว่า Yes I have ever ใช่ไหม เอาคำว่าเคยมาด้วยใช่ไหมคะ หรือ I have eaten อย่างเงี้ย Yes I have eaten crocodile. Yes I have eaten crocodile อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือใช่ฉันเคยทานเนื้อจระเข้ด้วยอะไรแบบนี้ เป็นพูดถึงประสบการณ์ คราวนี้ค่ะเมื่อไม่ก็คือต้อง no I have not no I have not หรือสั้นๆนะคะ no I haven't no I haven't และก็เช่นเคยค่ะ หรือตอบเป็นประโยค โดยอันนี้ถ้าไม่เคยนะ ก็ต้องมีคำว่า never never ขึ้นมา แปลว่าไม่เคยนะคะ No I never eaten crocodile. No I never eaten crocodile. ไม่ ฉันไม่เคยกินหรอกเนื้อจระเข้บ้าเปล่า อะไรแบบนี้ใช่ไหม บางคนก็แบบกลัวกินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นตัวอย่างจากครูพิมพ์ใช่ไหมล่ะ บางคนอาจจะฟังแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงง ฟังไม่ทัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ อย่างอันนี้นะคะก็ถามว่า Have you ever been to Laos? Have you ever been to Laos? เอ๊ะจากประโยคน่าจะแปลคำถามได้ว่ายังไงคะเนี่ย Yes คุณเคยไปลาวไหม หรือคุณเคยไปอยู่ที่ลาวไหม Been มาจาก be ใช่ไหมคะ is am are ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ ถูกไหม ก็แปลว่าเคยไปอยู่ที่ลาวหรือเปล่า อ้าว เคยไปอยู่ที่ลาวหรือเปล่าคะ Have you ever been to Laos?
เคยไปอยู่ไหมอะถ้าเคยค่ะนักเรียน Yes I have. Yes I have หรือ Yes I have been to Laos. Yes I have been to Laos นะคะ ไม่เคยค่ะ ชีวิตนี้อยู่แต่ประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะ No I haven't. No I haven't หรือ No I have never been to Laos. No I have never been to Laos นะคะอ่ะซึ่งในประโยคนี้จริงๆแล้วเราสามารถเอามารวมกันก็ได้อย่างเอ่อที่ครูพิมพ์ให้มานะคะตรงนี้นะคะ No I haven't. I have never been to Laos เห็นไหม No I haven't. I have never been to Laos ไม่ฉันไม่เคย แล้วก็ตอบเป็นประโยคเต็มว่า ฉันไม่เคยไปที่ลาวส์ถามว่าจริงๆแล้วเราสามารถตอบแค่คำว่า no have I haven't ได้ไหม ได้นะคะ ก็คือตอบตรงๆไปเลยว่าไม่ แค่นี้จบ แต่ถ้าเกิดว่ามีการอยากจะทวนว่าไม่อะไรอ่ะ ไม่เคยไปลาวจ้า ไม่เคยไปอยู่ที่ลาวนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นักเรียนก็เติมประโยคให้เต็มไป ถัดมาค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนนักเรียนต้องสังเกตดูว่าคำถามเนี่ยมันจะต้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตาม subject หรือว่าประธานเปลี่ยนถึงคนที่เราอยากจะถาม คนที่เราอยากจะทราบเรื่องของเขานะคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็น you ใช่ไหมคำถามก็ต้องขึ้นด้วยคำว่า have แต่นี้ค่ะเป็น she แล้วก็ he คำถามจะขึ้นต้นด้วย have ไม่ได้แล้ว verb to have มี have กับ has ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยในเมื่อในเมื่อประธานนะคะเป็นเอกพจน์หรือเป็น singular นะ ก็จำเป็นจะต้องคู่กับ has อย่างอันนี้นะคะ has she ever หรือ has he ever นะคะ การตอบมีแบบสองแบบเช่นเดิมนะคะ ก็คือ yes กับ no เนาะ ถ้าเป็น yes ค่ะ yes she has yes he has หรือตอบแบบยาวค่ะ yes she has ดึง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  no she has ดึงดึงดึงใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเป็น no ก็ต้องเป็น no she has not no she has not นะคะ has not รูปย่อหรือ short form ก็คือ hasn't นะคะ hasn't เดี๋ยวในสไลด์ถัดไปคุณจะเขียนให้ดูเนาะ แล้วก็ no she has never แล้วก็ตามด้วยประสบการณ์นั้นๆนะคะ ที่เรากำลังจะกล่าวถึงนะ เดี๋ยวลองมาดูประโยคตัวอย่างกัน นี่ค่ะ Has he ever played chess? Has he ever played chess? คืออะไรอะ play chess แปลว่าอะไรคะ เขาผู้ชายเคยเล่นหมากรุกไหมอ่าเขาผู้ชายคนนี้ก็คือใคร he he ที่เราพูดถึงนี่แหละค่ะ เขาผู้ชายเคยเล่นหมากรุกไหมนักเรียนสังเกตคำว่าเคยเล่นเนาะ ever play แต่คราวนี้ play เนี่ยมันไม่เปลี่ยนรูปค่ะ มันคือการเติมแค่ ed ลงไปเท่านั้นที่ทำให้กริยานั้นเนี่ย มันกลายเป็นช่องสองก็ช่องสามได้ นี่แค่เติม ed อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่า regular form นะคะ หรือ regular verb เนาะ เป็น verb ปกติ แต่ถ้าไอที่เราเรียนมาที่มันเปลี่ยนรูปไปเนี่ย be was were been eat ate eaten ต่างๆ เนี่ยค่ะ เป็น irregular เนาะก็คือไม่ปกติต้องเปลี่ยนนะคะอ่ะถ้าเคยเล่นค่ะ ก็ตอบว่า yes he has yes he has หรือ yes he has played chess yes he has played chess นะคะ ใช่จ้าเขาเคยเล่นหมากรุกนะ อะไรแบบนี้ หรือไม่เคยเลย ไม่ไม่ไม่เขาไม่เคยไม่เคยเล่นหมากรุกเลยจ้า No he hasn't he has never played chess no he hasn't he has never played chess นะคะ ไม่ไม่เคย เขาไม่เคยเล่นหมากรุกเลยไม่เคยนะคะ has never เห็นไหม จะมีคำว่า never เนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยในประโยคที่เป็นรูปแบบปฏิเสธหรือว่า negative form นะคะโอเคค่ะนำคำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคนะคะ อย่างเช่นที่ครูพิมพ์ให้มามีทั้งหมด สี่ ข้อในวันนี้นะคะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือให้คำว่า you see แล้วก็ whales whales คืออะไรเอ่ย whales ก็คือวาฬนะ ข้อที่ สอง ค่ะ he read cartoon books ข้อที่ สาม มีคำว่า you bake some cookies และข้อที่ สี่ she swim in the river นะคะ มี สี่คำไอ้สี่ข้อนะคะ ดังต่อไปนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อที่ หนึ่ง พร้อมๆกันค่ะ ให้คำว่า you see แล้วก็ whales มาแบบนี้นะคะ แสดงว่า subject หรือว่าประธานที่เราอยากจะทราบก็คือ you เธอเนี่ย อยากจะถามเธอนะคะอ่าจะถามได้ว่ายังไงคะ ถ้าเกิดเป็น you ก็ใช้คู่กับ have หรือ has นะ อย่างแรกคือต้องคิดก่อน เขาใช้คู่กับ have หรือ has have ใช่ไหมคะ Have you ever ถูกไหม Have you ever แล้วเจ้า see เนี่ยจำเป็นต้องเป็น verb ช่องที่ สาม ใช่หรือเปล่า อ่า คราวนี้ค่ะเราต้องมาคิดแล้วว่า see เป็น regular หรือ irregular regular คือเติม ed ได้เลย แต่ถ้า irregular ก็คือมีการเปลี่ยนรูปนะคะ อย่างในตอนนี้ see นั้นเป็น irregular verb นะคะ uh, Have you ever seen whales? Have you ever seen whales?
คุณเคยเห็นวาฬหรือเปล่านะหรือคุณเคยไปเจอวาฬหรือเปล่า เคยเห็นวาฬปะเนี่ยใช่ไหมเคยไปทะเลแล้วเห็นวาฬไหมใช่ไหมคะ Have you ever seen whales? สังเกตดูนะคะ กริยาของเราจะเปลี่ยนรูปไปจากรูปที่เขาให้ใช่ไหมคะ รูปที่ครูให้ที่ครูพิมพ์กำหนดให้มาในประโยคนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่งก็คือใช้สำหรับ present ปกติ แต่เมื่อเราต้องนำมาแต่งประโยคจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้เป็น verb ช่องที่สามนะคะอ่ามาต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ ให้คำว่า he read แล้วก็ cartoon books มา อย่างแรกค่ะดูก่อนเลยว่า he ที่เป็นประธานคู่กับ have หรือ has has ค่ะ Has he ever คราวนี้มาดูที่ read ค่ะ read ว้าว read ไม่เปลี่ยนอะไรเลยเหรอ จริงๆไม่ใช่นะคะ read เขียนรูปเดิมแต่การอ่านไม่เหมือนเดิมเนาะ เป็นถือว่าเป็น irregular ก็คืออ่านว่า read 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 นะคะ อ่า ช่องสองช่องสามจะอ่านเป็น read นะ ฉะนั้นในประโยคคำถามที่ถูกต้องของข้อสองจะต้องเป็นว่า Has he ever read cartoon books? Has he ever read cartoon books? นะคะ เขาผู้ชายเคยอ่านการ์ตูนหรือเปล่า เป็นประสบการณ์ทั้งชีวิตนี่เลยว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาของผู้ชายคนนี้เนี่ย เคยอ่านการ์ตูนไหมหรือไม่เคยใช่ไหมคะอ่าอย่างแบบเด็กๆห้องครูพิมพ์น่าจะตอบแบบเคย yes กันเยอะแยะใช่ไหมคะอ้าวมาดูข้อที่สามกันค่ะ มีคำว่า you bake แล้วก็ some cookies อืม you เหมือนเดิมอีกแล้วนี่ง่าย Have you ever ค่ะ Have you ever bake อ้าวในข้อนี้ถือว่าเป็น regular ใช่ไหมคะ เพราะ bake เติม ed อย่างเดียว สังเกตดูนะ bake เติม ed อย่างเดียว Have you ever baked some cookies? เธอเคยอบคุกกี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย เคยอบไหมอะเธออบ เธอเคยอบคุกกี้ไหมอะใช่ไหมเนี่ยเป็นการถามแบบนี้นะคะ เคยก็ yes I have ฉันเคย หรือไม่เคยเลยจ้ะที่บ้านฉันไม่มีเครื่องอบจ้ะ No I haven't หรือ No I have not นะคะ สุดท้ายค่ะ มี she swim in the river โอ้โห ไหนๆเลยเนี่ย river ก็คือแม่น้ำเลยเนาะฉะนั้นคำถามค่ะ ก็จะต้องเป็น Had she ever swum in the river? Has she ever swum in the river? ผู้หญิงคนนั้นเคยไปว่ายน้ำในแม่น้ำหรือเปล่าเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเคยไปว่ายน้ำในแม่น้ำหรือเปล่าอู้ถ้าเคยก็ yes she have ลงไปแบบลึกมากเนอะแม่น้ำนะแต่ถ้าเกิดแบบไม่เคยอ่ะกลัวไม่กล้าลงนะคะ ก็จะเป็น no she has not no she hasn't อะไรแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะเป็นช่วงเวลาของ assignment นะคะ assignment ก็คืออะไรเอ่ย assignment ก็คือ งานที่ครูพิมจะมอบหมายให้เรานะคะ อยู่ใน Family and Friends page ten นะคะ หน้าที่ สิบ ของเรานั่นเอง มันจะอยู่นะคะในข้อที่ สี่ เนาะในส่วนของ Ask and Answer นะ อยากให้เป็น speaking ใช่ไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยวิชาของเราเนี่ยไม่ใช่เป็น speaking หรือว่า English for communication นะ ก่อนหน้าที่เราจะไป speaking กันได้เราก็ควรที่จะรู้โครงสร้างในการถามคำถามก่อนนะคะฉะนั้นครูพิมจะให้นักเรียนนะคะ ถามคำถามหรือแต่งประโยคคำถามอย่างที่เราได้ฝึกมาในขั้นก่อนหน้านี้เนาะ โดยเขาจะมีคำศัพท์มาให้เยอะเลย นี่ ride กับ a horse be in a play climb a mountain swim in the sea write a song และสุดท้าย make a cake ค่ะ เห็นไหมคะ เขามีมาให้ทั้งหมด หก คำ หก คู่อะไรแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคค่ะ สิ่งที่ครูพิมต้องการก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคเหมือนในขั้นก่อนหน้านะที่เราฝึกหัดเขียนหรือแต่งประโยคพร้อมๆกันแล้ว โดยใช้ have you ever หรือ has ever นะคะอ่าซึ่งในในที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีการกำหนดตัว subject มาให้เรานะจริงๆ เพราะว่าเขาอยากให้เราคุยสนทนา มันก็จะต้องขึ้นที่ have you อยู่แล้ว เพราะว่าเราจะสนทนากับเพื่อนถูกไหมคะฉะนั้นค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ แต่งประโยคโดยใช้ pattern ของ have you ever แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม have you ever และตามด้วย verb ช่องที่ สาม หรือ past participle โอเคไหมคะ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนส่งงานครั้งต่อไปค่ะ เราก็จะนำประโยคจากที่นักเรียนได้แต่งวันนี้เนี่ย เดี๋ยวไปสนทนากันในห้องเรียนของวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกันต่อไป โอเคไหมคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาแล้วก็งานในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ส่งงานให้ตรงเวลาเนาะและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ